ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านชายคลองคาเฟ่นะครับ นะก็คือขับวันนี้ขับรถมาจากหัวหินเนาะ ประมาณ สี่สิบ นาทีได้ไม่ไกลนะ แล้วก็วิวข้างทางสวยภูเขาแบบเยอะเลยเหมือนแบบเราขับรถไปภูเก็ตไปกระบี่เลยที่แบบสองข้างทางเป็นเขา สวยนะ ผมชอบดี แล้วก็ตะกี้เห็น หน้าร้านก็เป็นเขาเนอะด้านหลัง อ่าหน้าด้านหลังจะเป็นคลองเนาะ เรียกว่าบางปูเนาะอาหารที่นี่ราคาถูกนะฮะไม่แพงแล้วรสชาติดี ก็เดี๋ยวเราลอง เข้าไปด้านในแล้วเดี๋ยวลองไปสั่งอาหารกันดูนะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และ ถ้าอยากให้ไปเที่ยวที่ไหน อยากให้ไป รีวิวอะไรช่วยพิมพ์คอมเมนต์นะครับ ใส่คอมเมนต์ให้ทีแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าใครที่คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะจับแจกเสื้อนะฮะเป็นของรางวัลให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี หน้านะฮะสำหรับคนที่ได้รางวัลเนาะ นี่ตามนี้เลย ครับ ด้านในมีคาเฟ่นะฮะ ครับ มาทางนี้เลย สไตล์มินิมอล ถ่ายรูป สวยนะ ก็จะมี โซนเคาน์เตอร์ที่เป็นของฝากอยู่นะฮะของฝาก ก็จะมี ปลาอินทรีกรอบนะฮะ แล้วก็เป็นปลาหมึกฉีกนะฮะ น่ากินเลยสีสดนะฮะ เนี่ยเป็นบรรยากาศด้านในร้าน มีเรือพายด้วย แล้วก็ตรงนี้มีจุดถ่ายรูปชีวิตดีๆนะชายคลองเป็นไงสวยนะ มีเซิร์ฟ ไม่รู้เขาเรียกว่าเซิร์ฟปะผมไม่แน่ใจถ้าเรียกอะไรเพื่อนๆช่วยพิมพ์ในคอมเมนต์ทีนะไม่แน่ใจ ไม่ใช่สายนี้ด้วยใช่ อันนี้บรรยากาศชายคลองเลย อากาศเย็นนะฮะแล้วก็ สดชื่นนะ ผมว่าสดชื่นกว่าหัวหินอีก นะฮะ สดชื่นกว่าหัวหินเยอะเลย น้ำสีฟ้าเลย เดินไปดูสะพานไม้ไผ่นะครับ นะ ไม่ต้องกลัวนะแข็งแรงแข็งแรง <laughs> น้ำหนักตัวผมก็เยอะพอตัวนะแข็งแรงอยู่ ครับ สวยอ่ะ สวยอากาศดีลมพัดแบบ คือดีอ่ะดูต้นไม้ไหวๆอันนี้ดูเห็นไหม ดูครับไหวๆไหมเออ ลมแรงดีนะ เออแล้วก็นี้ก็ ไงวิวภูเขานะฮะ คลองภูเขา เนี่ยสวยอันนี้ก็เป็นเรือนะครับ แล้วก็มีเรือให้พายเล่นด้วยนะน่าจะเป็นของรีสอร์ทเขาเพราะเขามีรีสอร์ทด้วย ผมชอบนะสวยมุมนี้ เดินได้ด้วย สวยนะฮะ บรรยากาศดี เออ ห้องพักก็น่าอยู่นะ ผมว่า น่าอยู่เป็นไง สวยไหม ภูเขา ห้องพัก น้ำ ลมพัดเย็นๆ ฟินสุดๆนะฮะ นั่งจิบเบียร์ไปด้วย ฟินสุดๆเลย
ไข่เจียวทอด
เออเอาเลย กับข้าวเหรอ
อ๋ออ่า
พ่อมึงเอาข้าวขยำปลาทูไหม
ได้
หรือว่าจะเอาข้าวขยำปู
ไปดูเมนูแนะนำ
ยำวุ้นเส้นมากิน
ของหวาน
หมายถึงว่าของของไทยไม่มาผิดคอนเซ็ปต์หรือเปล่า
เออนั่นแหละ
ของ
ก็เขาถามว่าเออกับข้าวเสร็จ
เฮ้ย
แก้แห้งแก้แห้งไม่ไหวหรอกนนท์นะ
ดูดีดูดี
เออ
ดูดีดูดี
แป๊บ นี่
ยอดเลย
ดูดี
มาก
น่ารักเลย
น่ากินน่ากิน
หน้ายังโหดเลยหาแม่งกินนมเย็น
ดูหน้าดูหน้าคนกิน
หน้ายังโหดเลย
ก็ เมนูแรกมาแล้ว ไม่ใช่อาหารนะ แต่เป็นกาแฟ นะฮะ เพราะว่า ทีมงานยังไม่หายแห้งกันนะฮะเมื่อคืน ได้กาแฟร้อนๆรู้สึกดี อืม
อยากลองชิมต้ม
อันนี้ก็เป็น ข้าวอะไรนะ ข้าวยำ
ข้าวขยำปู
ข้าวขยำปูอ่า จริงคล้ายๆกับร้านอะไรที่หัวหินนะ ร้านอะไรนะ ที่เป็นปูเทาปูตึกอะไร
อืมจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ที่ย้ายเขาย้ายจากริมทะเลมา
อ๋อ อ่า เดี๋ยวนะขอคิดก่อน
แต่ดูสีน่ากินนะดู
ปูพริกสด
ก็คือพริกสดๆลองชิมน้ำลายไหลแล้ว อีกทีอีกที นี่เลย ขอเป็นข้าวมันปูโอ้ ด้านในจะบอกว่าอะไร ข้างในเขามีเขาขยำ ขยำแหละเออ ขยำมันปูเข้าไปด้วย แล้วขยำหอมด้วย ด้านใน ไม่ได้แบบมีแค่ปูปิดด้านบนนะ อืม แล้วก็
พริกน้ำปลากระเทียม
น้ำปลา ถือว่าดี เป็นไง ก็สำหรับคนที่มาเที่ยวหัวหินนะไม่ไกลนะขับรถมัน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีขับมาเรื่อยๆวิวสวย เลยเลยปราณบุรีมานิดเดียวเองนะครับ ดูปลาหมึกชัดๆกรอบ ดีมาก
ตัวใหญ่มาก
ซื้อกลับไปกินไหม ที่นู่นก็มี ไข่เหรอ
อร่อยไม่อร่อยคิดดูนะ คนจันทร์ก็มีทะเลนะมากินที่ไหนประจวบนะ
อ่า
อ่า
ปลาต้มยำ
พริก ต้มยำพริกสด
อืม
แนะนำ อร่อยเครื่องแน่นๆเลย ความสดของปลาน่าจะไม่ต้องพูดถึงนะเพราะติดทะเลขนาดนี้
ใช่
นี่ แซ่บเสียบเสียบแซ่บ present ยังไงดี นี่ อุ๊ยหยด ยำปูไข่ปูไข่
มันกำลัง
ขอ
แซ่บ
ต้องต้องขอเป็นกับซีฟู้ดก่อนแล้วกัน
อืมอร่อย
อืมแซ่บ
แทบไม่ได้กินข้าวเลยอะ กินแต่ผัก
มันต้องยกสดเหรอ
สูดเข้าไปฟู่อ่ะ
เนี่ยนะ
เออ
อืม
อืม ลองจากลงไปไว้
เรียกไหมสะอาดยกสด
นะ
อร่อย ยังไม่ได้กินข้าวเลย กินนะครับ
สั่งเลย ตื่นไหม อืมสั่งแล้ว
นี่ ดูชัดๆกันเลย เรียวๆเลยหอมนะครับมัน มันปูนะครับ
สักสามอันอะ
อะไรนะ
กัดทีเดียวแล้วกินเต็มปาก
เน้นนะเน้นนะ
เกมตื่นไหม ตื่นปะ
เออเลย ฟื้นเลยอะ หลังจากแห้งๆมาเมาแล้ว
อืม
เอาข้าวอีกไหม
ดีใช่ไหมที่สั่ง
อืม
ขออนุญาตสัมภาษณ์เชฟจากจันทบุรีนะฮะว่า
ข้าวเหนียวท้องหน่อยด้วย
รสชาติเป็นไงบ้างฮะ
แล้วนั่งนะ
ยอดครับ
เนี่ย
ยอด
เด็ดเลย
เด่นนะฮะ
หลังตูดนะ
เด็ดเลยที่นี่เราต้อง เป็น signature ของที่สามร้อยยอดเลยนะ
อ่า
อ่าที่เนี่ย
จากเชฟนะฮะ
บ้านพักชายคลอง
เชฟค่ะ
ไม่ได้โปรโมทให้ร้านนะแต่อาหารเขาสุดยอดอร่อยเยี่ยม
นะฮะก็หมดแล้วก็เดี๋ยว
ไหนลองกินดิ
เตียนเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูเชฟเขากินนะฮะ
มันอร่อยขนาดไหน
เด็ดเลย
เสื้อขาวด้วยดูนะฮะจะเลอะเสื้อไหมฮะเชฟเรา
ถ้าเกิดเลอะก็ เปลี่ยนเสื้อนอนนี่นะครับ
เอาเลยฮะ
ทำนะ
กบกบ กบ กบไหนกบ
เสียงเสียงอะไรวะเมื่อกี้วะ
กบ กบ ที่นี่มีกบ กบ
ลอง
ก็มันอยู่ติดน้ำอ่ะ
แน่ๆเลย อ่า ก็โอเคนะเดี๋ยว เรียกคิดเงินแล้วแล้วไงเดี๋ยวราคายังไงเดี๋ยวลงไว้ท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวไปดูว่าราคามาเท่าไหร่แต่ว่าน่าราคาน่าจะถูกนะ
ดูแบบ อย่าลืมนะจะให้ไปรีวิวที่ไหน
ส่วนรสชาติอร่อย อ่า
จะให้ไปรีวิวที่ไหนบอกมาด้วย
นะครับคอมเมนต์ไว้เลยใช่
เดี๋ยวจะไป คอมเมนต์มาเยอะ
แล้วคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าแจกเสื้อ
แจกเสื้อเลยคลิปหน้าแจก
อ่ะแจกเสื้อเลย โอเค วันนี้ไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบาย